ถึงแล้วค่ะ ใช้เวลานานมาก
เย็นมากเลย
เย็น น้ำเย็นมากเลยอ่ะ เย็นอากาศเย็นอากาศ อากาศดีมากเลยทุกคน นี่ มีหมูสโลงด้วย
นั่นไง มีนานาเดียไปถ่ายรูปกับน้องก็พี่นะ
ไหน ไหน
มันมาเดินมาแล้วนะ ไปใส่ชุดมาไหม
หมู่บ้านอะไรนะพ่อแม่ลืมแล้ว
หมู่บ้านแม่กำปอง
หมู่บ้านแม่กำปองสองค่ะ
หมู่บ้านมอน หมู่บ้านห้วยน้ำใส ห้วยน้ำใส
หมู่บ้านห้วยน้ำใส หมู่บ้านห้วยน้ำใสดูน้องๆ เห็นไหม ปกติอะตอนแปดโมงเช้าอะค่ะ เขาก็จะมาใส่บาตร ตรงนี้ นี่เราจะถึงตลาดมอญ ตลาดบ้านมอญค่ะ อ่ะมันจะมีอาหารพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คนมันวายแล้ว มันจะห้าโมงเช้าแล้ว
ใช่เห็นสะพานที่ไง ให้คนเดินไปก่อน มันบางอันเนี้ย
อืม ห้าโมงเช้าแล้วค่ะ แต่อากาศยังเย็นอยู่เลยนะลูกเนาะ อากาศเย็น สบายมาก อืม ได้ยินเสียงน้ำไหมทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตก มีน้ำตก ก็คือถ้ามาแถวนี้ก็คือครบเซตอะไม่ต้องไปไหนเลย อากาศเย็นมาก ฉันมาทำอะไรที่นี่เย็น
เย็นไหม เย็นมากเลย